สนับสนุนโดย Artofgolf Design Your Game
ครับท่านผู้ชมครับ Menstory นะฮะวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับงานเปิดตัวรถนะครับ SUV ที่เร็วที่สุดในโลกและหรูที่สุดด้วยนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับคุณเอกราชนพเกตนะครับผม จี เอ็ม นะครับ General Manager ของ Bentley ประเทศไทยครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่บอมครับโอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงก่อนนะครับ วันนี้เนี่ยรถที่มาเปิดตัวนี้เป็นรถรุ่นอะไรครับผม
ครับ วันนี้ในส่วนของรถที่เรามาเปิดตัวเนี่ยเป็นรุ่น Bentley นะครับ เป็น Bentley Bentayga นะครับ
ครับ
เป็น SUV รุ่นล่าสุดของของ Bentley จริงๆแล้วเนี่ยเป็น SUV คันแรกของเราด้วยนะครับ ก็ในส่วนของรถคันนี้เนี่ยในจุดเด่นของรถเนี่ยเรามีการพัฒนาในส่วนของเครื่องยนต์ใหม่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ ดับเบิลยู สิบสอง เอ่อ ที เอส ไอ Twin Turbo คู่นะครับ สามารถสร้างพลังงานแรงบิดได้ถึง เก้าร้อย นิวตันเมตรนะฮะ มีแรงม้าสูงสุดถึง หกร้อย นะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือได้ว่าเป็น SUV ที่เร็วที่สุดในโลกครับ
ถามพี่นิดนึงเมื่อกี้ชื่อเนี่ยเบนเทก้าเนี่ยมาจากอะไรครับผม
ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากเทือกเขา มันเป็นเทือกเขาไทกา มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น Snow Forest ที่ครอบคลุมด้านบนของของโลกเราอะฮะ ก็คือผ่านหลายประเทศมากเลย ในในไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย แล้วจะมาพวกนอร์เวย์ แล้วไป อเมริกาก็มีแคนาดาก็มีนะครับเป็นเทือกเขาที่ยากลำบากในการเดินทางนะครับเราถึงเอาเอาเอาในส่วนของชื่อเทือกเขาไทก้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชื่อ Bentayga ครับคือ Bentayga คันนี้เนี่ยราคาที่เราขายอยู่ในประเทศไทยเนี่ยคือ ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านบาท warranty เนี่ยโรงงานเราให้ให้ สาม ปีนะฮะแต่สำหรับ Bentley Thailand เนี่ยเราให้เพิ่มเป็น ห้า ปีนะครับ Unlimited Mileage
โอ้โหสุดยอดครับ
นะครับ รวมไปถึงในส่วนของการดูแลรักษารถยนต์ไม่ว่าจะเรื่องการ maintenance ต่างๆเนี่ยเราก็ให้ฟรีด้วย
ครับ
นะครับส่วนนี้เราเราต้องการให้ลูกค้าเอาเอารถไปใช้นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับเราดูแลให้หมดครับ
ครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณพี่บอมมากครับผมยังไงขอบคุณมากครับผมครับผมยังไงเดี๋ยวหลังจากนี้นะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะไปดูใกล้ๆเลยว่า Bentayga เนี่ยมีอะไรเจ๋งอะไรดีบ้างตามผมมาเลยครับโอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับเจ้า Bentayga คันนี้กับผมเลยนะเดี๋ยวยังไงผมจะเดินเข้าไปดูเลยว่ามีอะไรบ้างเอาเริ่มจากรูปลักษณ์ก่อนโอ้โหอันนี้เป็น SUV นะ Sport SUV ที่หรูหรามากนะครับอันนี้เป็นรถอังกฤษนะแล้วก็บอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยยังไงคงความเป็นเอกลักษณ์ของรถอังกฤษไว้และที่สำคัญนะคันนี้มาด้วยเครื่อง สิบสอง สูบนะครับ หกพัน ซีซี torque เยอะมากคันนี้ torque อยู่ตั้งประมาณ หกร้อย นะครับผมนิวตันต่อ ห้าพัน อาร์ พี เอ็ม โอ้โหซึ่งอันนี้โอเคเลยแล้วเกียร์นะครับเป็นอัตโนมัติแปด speed นะครับผมยังไงเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตามผมมาเลยครับโอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูตัวเครื่องยนต์นะฮะของตัว Bentley Bentayga คันนี้เลยไปพร้อมกันเลยฮะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดนิดนึงครับโอ้โหนะครับผมเปิดขึ้นมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแน่นมากคันนี้นะครับก็เป็นเครื่องนะฮะสิบสองสูบนะครับผมตัวนี้เป็นตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Twin Turbo นะฮะแล้วก็นะฮะมาด้วยเกียร์นะครับผมอัตโนมัติแปด speed เลยตัวนี้ฮะแปด speed เลยทีเดียวแล้วที่สำคัญที่สุดนะฮะรถคันนี้นะฮะถึงจะเป็นรถ SUV นะนอกจากจะเป็นรถ SUV ที่หรูหราแล้วเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าแฝงด้วยขุมกำลังอันมหาศาลตัวนี้เนี่ยศูนย์ถึงร้อยเนี่ยนะครับผม สี่จุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้นนะฮะและที่สำคัญเลย max speed นะครับผมสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงสามศูนย์หนึ่งนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูภายในของรถคันนี้ครับว่าเป็นยังไงตามผมมาดูเลยครับโอเคครับก่อนอื่นก่อนเข้ามาข้างในเลยตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับกับกุญแจ Bentley Bentayga คันนี้โอ้โหผมบอกได้เลยว่าแค่กุญแจเนี่ยก็สวยงามมากนะครับผมตัวนี้ก็คือ นะฮะมีตา Bentley อันใหญ่เลย เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูภายในก่อนนะฮะภายในคันนี้เนี่ยโอ้โห ผมบอกได้เลยว่าหรูหรามากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คงสไตล์ Bentley ไว้เลยคือ Bentley นะ ผมบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าสไตล์ของ Bentley เนี่ยคือจะต้องมีนะครับผมตัวที่ decorate ด้วยไม้นะครับผมตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็น signature ของเขาเลยว่า Bentley ทุกรุ่นนะฮะคอนโซลกลางเนี่ยก็จะคล้ายๆอย่างนี้นะฮะก็คืออันนี้ออกแบบมาเนี่ยก็คือเป็นช่องนะครับผมช่องลมเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยออกแบบมา Bentley ทุกรุ่นเนี่ยจะคล้ายๆกันนะฮะคือการออกแบบเนี่ยก็คือจะคลาสสิกนะฮะและดูหรูหราโอเคภายในนะผมบอกได้เลยโอ้โหอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้กลิ่นเลยคือหนังเนี่ยนะครับเป็นเป็นกลิ่นของ Bentley เลยก็คือผมบอกได้เลยว่าหอมนะครับผมหอมมากนะฮะตัวนี้แล้วก็มีปุ่มเดี๋ยวนี้นะฮะเป็นปุ่ม start engine แล้วฮะเดี๋ยวนี้ก็คือเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็น keyless หมดแล้วนะครับผมกุญแจเนี่ยไม่ต้องเสียบแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือแค่เหยียบเบรกนะครับผมแล้วก็กดปุ่ม start engine ได้เลย ตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามาเรียกว่าองค์ประกอบนี่ครบถ้วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอ่อตัวนะครับความ entertain ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะครับผมมีหมดวิทยุเนี่ยมีอยู่แล้ว ตัวนี้มี media สามารถ pair บลูทูธได้หมดและที่สำคัญนะฮะการขับขี่ Bentley คันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็น SUV กึ่งสปอร์ตนะฮะตัวนี้นี่มีตัว Paddle Shift ด้วยนะฮะ Paddle Shift เนี่ยมีไว้ทำไมนะครับผม Paddle Shift เนี่ยคือได้แรงบันดาลใจมาจากนะครับผมก็คือเอ่อรถ Formula วันนะฮะ Formula วันเนี่ยเขาจะไม่เปลี่ยนเกียร์ทางมือนะครับเขาจะเปลี่ยนเอ่อเขาจะไม่เปลี่ยนเกียร์ทางหัวเกียร์ปกติที่เราคุ้นเคย แต่เขาเนี่ยจะเปลี่ยนเกียร์ในรูปแบบของการที่เรียกว่า paddle shift คือสัมผัสด้วยนิ้วเลยฮะว่าจะบวกหรือจะลบเนี่ยถ้าบวกก็คือขวาซ้ายก็คือเกียร์ที่เรียกว่า shift เกียร์ down นะฮะและคันนี้ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหสวยงามจริงๆนะครับสำหรับ Bentley Bentayga คันนี้ครับเรียกว่า Sunroof หรือ Moonroof ขนาดใหญ่มากนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าโอ้โหใหญ่และสวยงามมากนะฮะสำหรับตัว Sunroof อันนี้เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังดีกว่าว่ามีอะไรที่แตกต่างกับรถยนต์ SUV ยี่ห้ออื่นบ้าง ตามผมมาดูด้านหลังเลยครับครับผมท่านผู้ชมครับเนี่ยเรามาอยู่กับด้านหลังของตัวทาง Bentley Bentayga แล้วนะครับผมโอ้โหข้างหลังเลยผมเปิดมาได้เลยเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ย Luxury และหรูหรามากอันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าคล้ายๆนะฮะกับเครื่องบินนะครับอันนี้เนี่ยโอ้โหมีตัวฟังก์ชันที่ไว้ลองลองเหมือนกับอาจจะทานน้ำหรืออะไรเนี่ยวางตรงนี้ได้และที่สำคัญครับโอ้โหสะดุดตาเลยคือตัว Rear Entertainment ด้านหลังครับซึ่งนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นจอแบบ Touch Screen นะครับโอ้โหอันนี้มี Google นะครับผมเป็น Android นะฮะตัวนี้สามารถเลือกได้เลยว่าอาจจะดูรูปภาพได้นะฮะแล้วก็ทำเรียกว่าได้ทุกอย่างนะฮะมีบอกเปลี่ยนอาจจะมีเรื่อง media นะครับอาจจะทำบลูทูธ pair บลูทูธได้นะครับดูเอ่อเล่นเพลงจากตรงนี้ได้ปรับแอร์แล้วก็แยก multifunction ทุกอย่างจากตรงนี้เลยรถ SUV ครับยังไงที่สำคัญที่สุดก็คือ ช่องนะครับเก็บสัมภาระด้านหลัง ซึ่งอันนี้ผมบอกได้เลยว่า โอ้โห ใหญ่มากนะครับผม วางเนี่ยเรียกว่า luggage นะครับหรือกระเป๋าเดินทางใบใหญ่เนี่ยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแล้วก็อาจจะวาง luggage ใบใหญ่ได้สองใบ ใบเล็กอีกสองใบ ถ้าเป็นถุงกอล์ฟเนี่ยก็อาจจะวางได้หนึ่ง สอง สาม สามใบสบายๆสำหรับตัว Star Bag ถ้า Stand Bag เนี่ยห้าใบผมว่าสบายๆเลย ที่สำคัญครับ ตัวนี้เป็น power back door ครับ โอ้โห ปิดเองครับนะดูบั้นท้ายของเขาบ้างครับ ดูข้างหลังของเขาบ้างเป็นไงฮะโด Bentayga สวยและดุดันและสำคัญครับ ดูหรูหรามากนะฮะตัวนี้ก็บ่งบอกเอกลักษณ์ของความเป็น Bentley เลย ครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้ารถของทาง Bentley นะ ตัว Bentayga ตัวนี้ แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยที่เป็นจุดเด่นของทาง Bentley เลยนะครับ ก็คือกระจังหน้าครับ คืออันนี้เป็นเรียกว่าเป็นเอ่อเอกลักษณ์สำคัญของ Bentley คือกระจังหน้าที่เรียกว่าใหญ่นะครับ อันนี้คือเป็น signature ของเขาเลยและตัวนี้นะฮะเป็นไฟ แอล อี ดี ถึง สี่ จุดนะครับผม ผมบอกได้เลยว่าทุกคันนี้ดูทันสมัยมากเดี๋ยวผมพาไปดูอีกอันนึงข้างๆนะ เมื่อกี้เนี่ยเรียกว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้เลยสำหรับตัว Air Intake และ Outtake ตัวนี้นะ ผมบอกเลยนี่มีสัญลักษณ์ของนะฮะเป็นตัว B ด้วยนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นอีก part หนึ่งที่น่าสนใจของทาง Bentley อ่ะฮะยังไงนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณทาง Bentley ประเทศไทยมากๆฮะที่ให้โอกาสทาง Menstory นะครับผมมาเปิดตัวนะครับรถ Bentley รุ่นใหม่ล่าสุดครับ Bentley Bentayga ครับผม Sport SUV ที่หรูหราและเร็วที่สุดในโลกตอนนี้นะฮะแล้วก็สำคัญเลยฮะคันนี้วิ่งได้ถึง สามร้อยหนึ่ง กิโลเมตรยังไงเร็วที่สุดจริงๆนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆ แล้วก็ที่สำคัญฮะถ้าท่านไหนนะฮะอยากจะลองนะครับผมรถตัว Bentley Bentayga นะครับสามารถนะครับผมไปได้ถึงสองโชว์รูมเลยก็คือที่แรกก็คือ ซี ที ไอ นะครับผมอยู่ตรงข้ามสวนเบญจสิรินะฮะเป็นอาคาร ซี ที ไอ สองก็คือที่สยามพารากอนนะครับผมยังไงถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับไปลองได้ทั้งสองที่เลยครับผม